คำว่ามาติกาโชติกะนั้น หมายความว่า เป็นปกรณ์ที่แสดงจำแนกเนื้อความ พร้อมทั้งอธิบายในมาติกาบท มีกุสลาธัมมาเป็นต้น ให้สว่างนั้นเอง และมาติกาคืออุทเทศ เป็นการแสดงโดยย่อเหมือนกับสารบาญ ได้แก่ ติกมาติกาบท 66 ทุกมาติกาบท 284 รวมเป็น 350 บทนั้นเอง ในธัมมสังคณีปกรณ์นี้ เมื่อว่าโดยกัณฑ์แล้วมีสี่กัณฑ์ คือ 1. จิตตุปปาทกัณฑะ เป็นกัณฑ์ที่แสดงการจำแนกติกมาติกา และทุกมาติกา โดยปรมัตถธรรมทั้งสี่ ซึ่งมีจิตและเจตสิกเป็นประธานโดยพิสดาร 2. รูปกัณฑะ เป็นกัณฑ์ที่แสดงการจำแนกรูป โดยเอกกนัยจนถึงเอกาทสกนัย โดยพิสดาร 3. นิกเขปกัณฑะ เป็นกัณฑ์ที่จำแนกติกมาติกาและทุกมาติกา โดยปรมัตถธรรมทั้งสี่อย่างกลางๆ 4. อัฏฐกถากัณฑะ เป็นกัณฑ์ที่นำเนื้อความของปิฎกทั้งสาม ซึ่งเป็นพุทธวจนะ แล้วจำแนกโดยติกมาติกาและทุกมาติกาอย่างย่อ